เช้านี้นะครับ มีตังก็ออกมาเล่นนะครับ รอส่งแม่ไปทำงานอยู่นะครับ ออกมาเดินเล่นนะครับ รอส่งแม่ไปทำงานนะครับ อย่าอย่าอย่าเปื้อน มานี่เร็ว มาปิดประตูก่อนเร็ว มา มาปิดประตูมีตังเร็ว เช้านี้นะครับ อย่าอย่าไปเล่นตรงนั้น มาทางนี้เร็ว มาทางนี้ ลูกสาว มาทางนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเปื้อนไม่เอา มาครับมีตังก็จะมานี่นะครับ มารดน้ำต้นไม้ดีกว่ามา เดี๋ยวพ่อเปิดให้ นู่นหยิบสายยางไปนู่นเลย ไปนู่นเลย ไปตรงนู้นเลยหยิบไปนู่น ไปตรงนู้น ไปตรงนู้นสิตรงต้นไม้นู่นเออต้นไม้นู่นเออ รดต้นไม้ดิต้นไม้อยู่ไหน เออไปรด ไปเลย นี่นี่นี่ต้นไม้อยู่นี่ นี่ เออนั่นแหละเออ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  รดดิรดต้นไม้ รดไปอีก นี่ดิรดนี่นู่น นู่น เออเออเออเก่งเก่งมาก เก่งมาก รดต้นไม้รดต้นไม้เออรดต้นไม้เออ นู่นรดต้นกล้วยนู่นรดต้นกล้วยต้นกล้วยต้นกล้วย เออต้นกล้วยนู่นทางนู้นทางนู้นทางนู้น เออเออทางนู้นสิทางนี้มันรถพ่อทำไมเล่านู้นรถทางนู้น มีตัง ต้นไม้อยู่นู้นเออเออนู่นต้นไม้อยู่ทางนู้นมีตัง ต้นไม้อยู่นู้น เปียกเฮ้ยไม่เอาอุ้ยอุ้ย ไปรถทางนู้น รถพ่อทำไมไม่เอาไม่เอาปลั๊กไฟ ไปรดต้นไม้นู้นตะไคร้ยังไม่ได้รดเลย ไปรดตะไคร้ ต้นกล้วยกับตะไคร้นู่นมีตังเร็ว ไปรดตรงนู้น เร็วเร็ว น้องมีตังครับไปรดตรงนู้นเฮ้ยไปรดอ้าวล้างรถให้แม่ทำไมไม่เอา ไปรดตรงนู้น พอบอกให้ไปรดตรงนู้นอ้าวมาล้างรถให้แม่อีกไม่เอาไม่ล้างไม่ล้างโอ้ยล้างรถให้แม่ทำไมพอปิดก๊อกแล้วนะ เอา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  ปิดก๊อกเลย ไปเลยขึ้นบ้านเลยบอกให้รดต้นไม้รดอะไรก็ไม่รู้ ไปเลย